สวัสดีครับ Nano OK used car นะครับ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้โอ้โหไม่ได้มาพูดคุยกันนานเลยนะครับ หลายอาทิตย์เป็นเดือนนะครับ ที่ไม่ได้แบบมานั่งคุยกันหรืออะไรคุยกันอย่างนี้ พอดีเดี๋ยวผมจะออกไปธุระข้างนอกนะครับ ก็ นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะจะคุยเรื่องอะไรกันดีเพราะคุยกันไปเยอะนะครับ แล้วช่องเราเนี่ยหลังๆก็ไปรีวิวรถ ปิกอัพซะเยอะนะครับ เป็น TFR ซะเยอะ แล้วก็เป็นเหมือนช่องรถปิกอัพไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องที่ผมหัวข้อที่ผมจะมา รีวิววันนี้มันจะรวมทั้งหมดนะ ทั้งรถเก๋งรถทุกรุ่นทุกแบบ สิ่งที่ควรระวัง สิ่งที่ควรระวังมากที่สุด ผมต้องเน้นคำนี้เลยว่ามากที่สุดของรถที่กลัวที่สุดคือรถทุกรุ่นกลัวก็คือความร้อนนะครับรถทุกรุ่นกลัวความร้อนนะครับ ถ้าความร้อนขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีปัญหาเมื่อนั้นต้องคุยกันแบบนี้ก่อนนะครับ ถามว่าเอาหัวข้อนี้มาคุยทำไมบางทีเรา ต้องคุยอย่างนี้เท่าที่ผมทำ YouTube ไปนะครับ ก็ มันก็คุยกันทุกเรื่องนั่นแหละเกือบจะทุกเรื่องนั่นแหละ แต่บางที บางเรื่องผมก็รู้มั่งไม่รู้มั่งเราถ้าไม่รู้ผมก็อย่างที่ผมบอกผมจะไม่พูดนะครับ แต่ผมอยู่กับรถมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้น เรื่องการดูแลรถเนี่ยก็ผมก็พอสมควรนะครับยิ่งเป็นรถเก่ารถปีที่มันแก่ๆนะครับ ควรจะระมัดระวังให้มันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนจะออกจากบ้านหรือกลับมาเนี่ยควรจะสังเกตนะครับ หรือจอดรถเวลาเราพักรถ ควรจะสังเกตว่ามีน้ำหยดไหมมีรอยน้ำหยด ระหว่างทางไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จะเป็นแบบว่าเป็นเกราะกันบังให้คุณได้นะครับ ว่า อย่างน้อยอย่างหนักจะได้เป็นเบาได้ประมาณนั้นนะครับ เพราะผมหลายเคสผมก็เคยเจอ คือเขาจะเรียกว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าดีกว่านะ แล้วมันเป็นสุดวิสัย คืออันนั้นสุดวิสัยถ้าเราดูน้ำดูน้ำมันเครื่องก่อนออกจากบ้านแล้วนะครับ แล้วมันไปฮีทข้างนอกเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันสุดวิสัย อันนั้นคือสุดวิสัย แต่เราจะระมัดระวังมันได้ดีแค่ไหน แล้วก็ ควรจะสอบตรวจสอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันวันนี้นะครับ เอาทั้งรถเก๋งทั้งรถปิกอัพเลยนะครับ เพราะว่ามันแต่เดี๋ยวผมจะ อธิบายเบื้องต้นกับ รถเก๋งไปก่อนแต่มันแนวทางเดียวกันนะครับเพราะรถเก๋งมันจอดเปิดฝากระโปรงอยู่พอดีนะครับไอ้รถปิกอัพผมก็มันไม่ได้รถใหม่อะไรนะครับมิตซูสตาร์ด้าปี 96 รถ 20 ปี แต่ก็ขี่ได้ใช้ได้ แต่ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยด้วยอายุเขาเยอะ นะครับ คนที่ใช้รถเก่าอยู่ TFR Mighty Big M อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอายุเยอะๆพวกนี้ยิ่งต้องดูแลเยอะนะครับคือหมั่นดูเราหมั่นดู นะครับอุปกรณ์อะไรที่มันเสีย เปลี่ยนได้ควรเปลี่ยนเลยไม่ต้องรอนะครับเห็นมันซึมนิดนี่หน่อยเปลี่ยนเลยผมนี่เปลี่ยนหมดนะครับก็อันไหนที่เปลี่ยนได้เปลี่ยนหมดรถผมบอกว่า ผมวิ่งเชียงใหม่ได้แล้วกันถ้ามี FC แถวเชียงใหม่ท้ามา 20,000เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปรับตังค์ที่นู่นเลยนะครับไม้เดียวเลยไม่ต้องไอ้นี่เลยนะครับอ้าวคุยกันเล่นๆอันนี้หยอกหยอกมาเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเบื้องต้นคุณควรจะดู หรือสังเกต ตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับเพราะมันคล้ายๆกันแต่จะให้ดูจากรถเก๋งเป็นพื้นฐานแต่เดี๋ยวขับรถไปผมจะไอ้นี่ นั่งคุยกันไปในรายละเอียดนะไปดูด้วยกัน อันนี้เจ้า Vios นะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อเข้ามาถ้าใครตามคลิปอยู่นะครับใครเป็น FC จะรู้ว่า ผมซื้อมาได้ประมาณ2อาทิตย์นะครับจะเอาไว้ใช้นะครับรถคันนี้ผมจะเอาไว้ขี่วิ่งหารถนะครับ บอกตรงว่าผมไม่ได้ค่อยได้หารถมาประมาณ จะปีแล้วมั้ง <laughs> ประมาณนะ 7-8 เดือนยังต่ำอะตอนนี้เริ่มจะวิ่งกลับมาหารถจริงๆผมใช้แคมรี่อยู่นะครับแคมรี่ท้ายย้อยอยู่ เรารู้สึกว่ารถมันค่อนข้างใหญ่ไปแล้วก็เก่าไปแล้วนะครับก็ เปลี่ยนไซส์มันเล็กลงนะครับในเครื่องที่มันเล็กลงแล้วเราก็เอามาใช้ถ้าคนเป็น FC ตามอยู่จะรู้นะครับรถคันนี้ก็ติดแก๊สนะ เป็นเครื่อง 1.5 นะครับมีแก๊สนะเพราะฉะนั้นความร้อนอะสะสมหรือว่าอะไรในรถเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับสูงกว่ารถที่ว่าไม่ใช้แก๊สนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ เราก็ต้องดูแลกันไปหนึ่งอันนี้เลยคุยกันตรงนี้ก่อน นะครับหนึ่งเวลาเรา จะออกจากบ้านหรือ อย่างน้อยถ้าเราไม่ได้มีเวลาจะไปเช็คมันตลอดทุกวันอย่างเงี้ยอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง คุณต้องมาเปิดฝาหม้อน้ำนี่ดู นะ ฝาหม้อน้ำเนี่ย นะ ว่าน้ำเนี่ยมีไหมในท่อเนี่ยมีไหม นะครับอันเนี้ยมันอาจจะพร่องลงไปบ้างเพราะมันจะดูดกลับไปที่หม้อพักตัวนี้เวลาเครื่องมันเย็นหรือเครื่องมันร้อนนะครับมันจะดันกลับไปนี่แล้วเดี๋ยวมันจะดูดกลับมาใช้งานใหม่ นะครับแต่น้ำเนี่ยเราต้องเห็นเราต้องดูเลย มันต้องมีถ้าคุณเห็นคุณจะรู้เลยเนี่ยมองเห็นนะ มันจะอยู่ให้เห็นแล้วให้เราเห็นนะ อันนี้คือโอเคมันมี นะครับ แล้วอันนี้สองนะครับดูตรงนี้เสร็จเราก็ไหลมาดูตรงนี้หน่อยนะครับ หม้อพักน้ำเนี่ยสำคัญนะครับเขาจะมีขีดบอกไว้เนี่ยมีขีดบอกไว้พวกนี้มีทุก ทั้งปิกอัพทั้งรถเก๋งต้องมีนะครับขีดของเขาจะมีคำว่า full กับคำว่า low low ก็คือว่ามันต่ำสุดแล้วเราอย่าให้มัน low แล้วให้ full ไว้ก่อนหรือไม่ระหว่างกลาง ก็ยังดีให้น้ำมันมีอยู่ตรงนี้สำคัญนะเบื้องต้นนะก่อนจะขับรถนะครับหมั่นดูตรงนี้ไว้แล้วก็น้ำมันเครื่อง นะเช็คไว้ว่ามันมีระเหยมีแห้งไหม หรือว่า ตอนที่คุณถอยรถออกจากบ้านเนี่ยมันมีรอยรั่วซึมหยดซึมลงไหมนะครับถ้ามันมีปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันมีรอยรั่วนะครับโอกาสน้ำมันแห้งเนี่ย ก็มีสูง นะที่ขี่ไปแล้วน้ำมันเครื่องขาดเครื่องฮีทเนี่ยมีสูงนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่มาจะมาจากน้ำ นะและยิ่งรถคันนี้ของผมมันใช้แก๊สด้วย น้ำก็จะวิ่งไปเลี้ยงหม้อต้มแก๊สด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เพิ่มรอยรั่วซึมจุดรั่วซึมเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น หลายจุดอะแต่ว่า เราก็ต้องคอยหมั่นดูแลทุกครั้งที่ผมมาจอดรถผมจะเปิดฝากระโปรงนี้แล้วไล่ดูนะครับทั้งรถปิกอัพทั้งรถเก๋ง นะไล่ดูว่ามันมีรอยรั่วซึมอะไรไหมเพราะอย่างน้อย ถ้าเราดูแลและบำรุงรักษาเขาไว้เนี่ยโอกาสกินข้าวลิงก็น้อย นะครับโอกาสกินข้าวลิงน้อยผมพูดอย่างนี้แต่ไม่ได้บอกว่าดูแบบนี้แล้วจะไม่มีโอกาสกินข้าวลิงไม่ใช่นะเพราะว่า ทั้งเหตุทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะปัจจัยทั้งหลายทั้งมวลมันอยู่ที่เขาเรียกว่าอุบัติเหตุอ่ะ แล้วก็ จะเรียกว่ายังไงมันสุดวิสัยคือวิ่งไปแล้วส่วนใหญ่รถที่จะ heat เนี่ยจะ heat ตอนวิ่ง แล้วเราจังหวะเราเผลอนะครับถามว่า เราดูอย่างนี้แล้วมีวิธีการดูอะไรอีกเพื่อป้องกันมันมีวิธีอีกเพราะว่าคนที่ขับรถเป็นหรือว่าคนที่ขับรถมานานจะคอยสังเกต เกจความร้อนเป็นระยะระยะบางทีตาเนี่ยจะต้องแกว่งไปดูเหลไปดูเป็นระยะระยะ อย่างน้อยก็ ละนาทีละครั้ง2 นาทีครั้งแล้วแต่ความเคยชินของแต่ละคนนะครับก็จะเหลไปดูที่เกจความร้อนแต่ รถเดี๋ยวผมจะมาคุยเป็นในนี้ดีกว่าเดี๋ยวทำอีก EP หนึ่งรถเก๋งเนี่ยก็จะเป็นอีก ความละเอียดอ่อนอีกแบบหนึ่งก็คือรถรุ่นใหม่ๆ อย่างพวก วีออสพวกเนี้ยหรือรถอีโก้คาร์ ปี 05 ขึ้นมา 03 05 ขึ้นมาแจ๊สเจน 1ไม่ว่าจะเป็น มิตซูมิลาดหรืออะไรแล้วแต่ นิสสัน มันถ้าเป็นรถอีโก้คาร์มันจะไม่ทำเกจบอกความร้อนมานะเพราะฉะนั้นเป็นข้อเสียข้อด้อยของมันเลยด้วยเครื่องมันเล็กด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นขีดจำกัดของมันเพราะว่า อย่างตัวนี้ก็ไม่มีเกจความร้อนเราต้องซื้อ smart gauge มาใส่เอง ด้วยที่ว่าผมใช้มาหลายคันผมจะรู้เลยว่าจุดอ่อนจุดด้อยของมันน่ะคืออะไรนะครับก็ เป็นเกี่ยวกับระบบความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง พูดง่ายๆว่าต้องดูแลมันเป็นพิเศษเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก EP หนึ่งนะครับ EP นี้เดี๋ยวผมพาไปดูรถปิกอัพก่อนนะครับรถปิกอัพว่าเราควรจะสังเกตเขายังไงนะตอนนี้ผมสตาร์ทรอแล้วป่ะเดี๋ยวไปดูรถกัน อันนี้นะครับอันนี้เป็นรถสตาร์ด้าผมนะครับที่ใช้อยู่ค่อนข้างจะเก่า นะครับค่อนข้างจะเก่าก็ ถ้าใครรู้ว่ารถรุ่นนี้ก็จะต้องมี 20 ปี 10 กว่าปีกับ 20 ปีนะครับ แต่ก็ดูระบบน้ำผมก็ดูแบบไอ้คัน Vios อะนะครับ ดูแบบคัน Vios อะเปิดดูฝาหม้อน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ดูหม้อพักนะครับ ดูหม้อพักอ่ะอันนี้ผมพร้อมจะออกแล้วก็สตาร์ท standby ไว้นะครับ เดี๋ยวให้แฟนผมขับนะครับ ตัวผมนั่งไปนะครับ วันนี้อ่ะไปเดี๋ยวไปด้วยกัน อ่ะเรามาดูเกจความร้อนกันนะครับ อันนี้คือเกจความร้อนที่สตาร์ทรถไว้สักพักหนึ่งนะ เกจเขาก็ยังมีขีดของเขานะครับ ก็คือตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับสตาร์ด้าตัวนี้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขึ้นประมาณเกือบครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขี่กันไปเรื่อยๆ เกจตัวนี้สำคัญนะครับ เราควรมองนะครับ เราควรมองนะครับ ควรมอง นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันอยู่ที่ว่ามันมีความร้อนสมมุติตอนเนี้ยเพิ่งสตาร์ทได้ประมาณ10 นาทีนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปอีกก็จะมีความร้อนของน้ำมันเครื่องเข้ามาประกอบด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งแต่เราควรสังเกตตรงนี้ไว้ว่ารถเราขี่ประจำเนี่ย มันอยู่ตำแหน่งประมาณไหนจะคุ้นตากันอยู่นะครับ รถใครรถมันนะครับ บางคนขึ้นไม่เท่ากันนะก็บางคนขึ้นครึ่งหนึ่งบางคนอาจจะไม่ขึ้นเลย TFR เนี่ยจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสตาร์ด้าเนี่ยจะขึ้นอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งคราวนี้เราก็เริ่มออกเดินทางนะครับ คราวนี้ก็มาคุยเรื่องความร้อนกันต่อนะครับ เรื่องความร้อนนะครับ ความร้อนของรถเนี่ยนะครับ มันก็จะพูดยังไงอ่ะ มันจะสะสมเริ่มสะสมความร้อนเนี่ย ก็ช่วงที่เราสตาร์ทแล้วเราวิ่ง พอวิ่งปุ๊บเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะมีความร้อนของน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ เข้ามาเอี่ยวด้วย แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี oil ของน้ำมันเครื่องมาช่วยนะครับลดความร้อนของน้ำมันเครื่องอย่างสตาร์ด้าเนี่ยมีนะครับ เป็น oil อยู่ข้างหน้าเป็น oil แบบอินเตอร์แบบคล้ายๆอินเตอร์ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็ช่วยลดไปได้ระดับหนึ่งแต่เมื่อใดที่รถคุณเข้าวงประกอบก็คือพูดง่ายๆน้ำขาดน้ำมันเครื่องแห้งนะ ผมบอกได้เลยว่าพอเข้าเงื่อนไขพวกนี้ปุ๊บเนี่ย โอกาสที่เครื่องมันจะ heat แล้วน็อกเนี่ยมีสูงนะครับ มีสูงมากนะครับ ก็เลยเฮ้ยทำคลิปมานั่งเตือนๆกันดีกว่าเว้ยนะ เพราะว่าบางครั้งมันก็น่ากลัวนะ บางคนถ้าใช้รถเก่าเนี่ยแล้วไม่ขนาดว่าบางครั้งผมดูแลดีนะรถแต่ละคันผมแบบโอ้โหผมดูเกือบทุกวันแหละ ถ้าผมเปิดฝากระโปรงไว้เดี๋ยวผมก็จะมาดูนะครับ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีเคยมีไปอุบัติเหตุข้างนอก อันนั้นก็คือบางครั้งเรา มันนอกเหนือแล้ว เรานอกเหนือการควบคุมแล้ว แต่ตาเราอะต้องคอยเหล่สมมติอะอย่างนั้นอะเกอยู่ตรงนั้นนะครับ เกความร้อนมันจะอยู่หน้าเราเลยนะเราขี่ไปเนี่ย เกความร้อนนะครับอยู่ในเบ้าข้างหน้าเราเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเราสังเกตบ่อยนะครับเราคอยดูอ่ะตาเราเหล่ดูบ่อยๆเนี่ยโอกาสที่มันจะน็อกเนี่ยหรือว่า heat ขึ้นมาแล้วแบบ คือบางครั้งที่เครื่องมันน็อกได้ก็เพราะว่า เราไม่ได้สังเกตตรงนั้นคือความร้อนเนี่ยมันตีขึ้นสูงเลย heat เลยพูดง่ายๆว่ามันร้อนจัด พอมัน heat ปุ๊บเนี่ย นะพอมัน heat ปุ๊บเนี่ยแล้วเราไม่ได้ดูปุ๊บเนี่ยเราแช่ไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันเครื่องแห้ง นะน้ำพูดง่ายๆน้ำเดือดอะน้ำดันละ มันก็กลายเป็น พูดง่ายๆ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าให้เข้าใจง่ายๆคือถ้า heat แล้วเราเห็นก่อนเนี่ยเห็นเร็วที่สุดเนี่ย ดีที่สุดคือถ้าน้ำแห้งก็แห้งแบบแห้งแล้วเรารู้เร็วเนี่ย โอกาสเสียหายของเครื่องยนต์มันก็น้อยลงนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะ ยกเว้นรถไฟฟ้า <laughs> มันไม่ได้กลัวความร้อนไอ้รถไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ไม่เกี่ยวกันนะเครื่องสันดาปอย่างเดียวที่เราคุยกันนี่นะ แต่ก็จะเดี๋ยวจะมาคุยจำแนกเป็นรุ่นๆให้ฟังอีกทีว่า แต่ละรุ่นอ่ะมันมีรุ่นไหนที่ว่า ผมคุยตรงนี้เลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะได้เป็น EP เดียวแล้วเดี๋ยว EP หน้าจะได้ไปทำเป็น EP รถเก๋งแล้วมันจะได้มีเรื่องนั่งคุยกันนะ รถตระกูลของปิกอัพเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตระกูลนิสสันที่มันกลัวน้ำ นะขับไปแล้วน้ำแห้งโดยที่ไม่มีเหตุผลแต่บางคันก็ไม่เป็นเลยต้องคุยอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่จะกลัวน้ำกลัวความร้อน นะ มิตซูนี่ถ้าเป็นมิตซูเครื่อง 2005 นะถ้าเป็นสตาร์ด้านะ 2005 ไม่เท่าไหร่ 4D56 นี่เครื่องค่อนข้างเย็นแต่ถ้าเป็น M40 นะครับเครื่อง 2008 ตรงนี้กลัวความร้อนถ้าความร้อนขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่า รถมันมีปัญหาแล้วรถคุณมีปัญหาควรเช็คเลย นะครับถ้าเป็นเครื่อง 2008 นะผมคุยอย่างนี้ก่อนนะถ้าเครื่อง 2008 นะ แต่ถ้าเป็นแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งตระกูลไมตี้ ไมตี้เนี่ยเขาเป็นตระกูลที่ว่ากินฝานะเพราะฉะนั้นกินฝาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ เขาเรียกอะไรปะเก็นแลบ น้ำข้าม ประมาณเนี้ยถ้าเราปล่อยให้มันฮีทอีกฝาก็โกงอีก ก็จะเป็นปัญหานะพอปุ๊บ พอข้ามมาถึงปัจจุบันนะไม่ว่ารถยี่ห้ออะไรเทคโนโลยีมันก็ควบคุม นะครับทำกล่องขึ้นมาควบคุมระบบความร้อนระบบอะไรมีเซ็นเซอร์มาจับนู่นนี่นั่น เพียงแต่ว่า ผมมองแล้วว่าถ้าเป็นรถตัวใหญ่ๆ รถรุ่นใหญ่ เขาจะมีเกจความร้อนให้ด้วยแล้วก็จะมีพูดง่ายๆมีเซ็นเซอร์เตือนด้วยนะบางทีถ้ามันร้อนเกินพิกัด จนเรารู้สึกว่าเราเผลอแล้วความร้อน heat แต่เรายังไม่เห็น แต่ว่ามันเกินพิกัดที่เซ็นเซอร์มันจะรับได้เนี่ยเซ็นเซอร์มันจะตัดให้เครื่องดับเลย คือป้องกันความเสียหายของเครื่องยนต์ณตอนนั้นเลย ให้ลูกไม่ติดให้ข้อไม่มีปัญหา นะให้เครื่องมันพูดง่ายๆมันตัดก่อนให้เครื่องดับก่อนเพราะเครื่องมันร้อนเกินแล้วเครื่องจะตัดดับไปเองนะด้วยเทคโนโลยีทุกวันนี้นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีรถที่พัง รถปี 2020 กว่าเนี่ยที่พังๆกันก็เยอะแยะนะคือขี่กันเลอะเทอะขี่กันไม่รู้เรื่อง ก็มันก็พังได้นะมันไม่ใช่ไม่พังนะ ก็สาเหตุจากความร้อนเนี่ยแหละนะก็มีส่วนทั้งหมดทั้งมวลนะครับเพราะฉะนั้นเป็นข้อที่ควรระวังอันดับต้นๆเลยของคนใช้รถนะครับของคนใช้รถ เพราะว่าบางคนก็ มือใหม่ นะครับเข้ามาขี่แบบว่า เพิ่งจะมีรถหรือว่า มีแต่ไม่เคยมีใครมาบอกนะครับ บางคนก็ไม่ได้ระวังไม่คิดว่ามันจะมีอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วมันควรดูแล้วผมเนี่ยใช้รถมาตั้งแต่ผมขับรถเป็นตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบอะ รถใหญ่เนี่ยผมขับเป็นตั้งแต่10 กว่าขวบนะเพราะฉะนั้น ปัญหาที่เจอมาเนี่ยผมก็มีประสบการณ์มาพอสมควรกับรถนะแต่ว่า ก็มีการพ่อผมเนี่ย นะก็มีการบอกการสอนผู้ใหญ่ก็สอนกันมารุ่นต่อรุ่นว่าจะดูยังไงจะดูแลกันยังไงรถเนี่ยยิ่งเก่าแล้วเมื่อสมัยก่อนรถมันโอ้โหแต่สมัยก่อนข้อดีมันมีอยู่อย่าง รถมันเก่าจริงแต่ว่าอุปกรณ์มันทนมากนะแล้วเป็นเครื่องที่มันไม่ซับซ้อนอะไรไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มีอะไรเลย เป็นเครื่องคาบิวด้วยซ้ำถ้าเป็นเครื่องแบบ ถ้าเป็นเครื่องเบนซินก็เป็นเครื่องคาบิวแต่ถ้าเป็นเครื่องดีเซลก็เป็นเครื่องมีไอดีแต่ว่าไม่ มันเหมือนคาบิวอะเหมือนเครื่องดีเซลคาบิวอะแต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายไม่ซับซ้อนมันก็พังยากหน่อยนะครับแต่เวลาพังมันก็พังเลยเหมือนกัน นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะเรื่องราวของความร้อนนะครับทุกรุ่นทุกแบบฝากกันไว้นะครับเพื่อนในช่องนะครับ Nano OK Used Car นะจริงๆแล้วก็อยากจะมีหลายเรื่องบางทีมานั่งคุยกันแต่ช่วงหลังนี่ผมไม่ค่อยได้ มานั่งคุยกันแบบนี้นะครับเราก็ มีคอมเมนต์เยอะนะครับส่วนมากก็จะเป็นคอมเมนต์ เรื่องเกี่ยวกับพวก ไอ้นี่ซะมากกว่าชุดโอนนะครับเรื่องรถเนี่ยหลังๆผมไม่ค่อยได้ลงไปคุยก็เดี๋ยวหลังๆนี่ ต้องยอมรับอย่างนี้พอดีผมป่วยนะครับแฟนผมป่วยมันก็เลยว่าต่อเนื่องกันแฟนผมก่อนถ้าคนติดตามคลิปถอยกลับไปดูก็จะรู้ว่าแฟนผมป่วยก่อนแล้วผมแฟนผมหายผมมาป่วย ก็คือมันต่อเนื่องกันมาประมาณ เกือบปีนี่แหละก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปกันนะครับก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไร มาคุยกันเท่าไหร่ส่วนมากก็จะเป็นรถเก็บมาฝากนะครับก็ดูเล่นกันไปผมก็คิดอย่างนั้นว่าทำให้ดูเล่นกันไปก่อนนะ พอดีเมื่อกี้นี้ผมกำลัง วันนี้เท่าไหร่อ่ะเป็นวันอาทิตย์ที่2นะ2ของเดือนมีนาคม นะครับพอดีผมทุกวันอาทิตย์หรือว่าถ้ามีเวลาเนี่ยผมก็จะไปปฏิบัติธรรมที่วัดหลวงพ่อสดนะวันที่3นะวันอาทิตย์วันที่3ขอโทษด้วยนะ ผมก็วันคืนนี้บางทีจำไม่ค่อยผิดจำไม่ค่อยได้จำต้องคุยอย่างนี้นะ ก็จะไปปฏิบัติธรรมกันที่วัดหลวงพ่อสดนะก่อนจะออกมาเนี่ยผมก็นั่งกินข้าวเอ๊ะทำอะไรดีวะคืออยากคุยกับเพื่อนๆนะ อยากคุยกับ FC นะว่าเฮ้ยทำไงว่ารถเราก็ไม่ค่อยได้ไปซื้อมาบอกพยายามจะซื้อคันไหนซื้อเราก็ถ่ายให้ดูนะพยายามจะซื้อแล้วก็ถ่ายให้ดูแล้วก็คันไหนที่ซื้อมาได้ต้นปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาก็ซื้อมา 2-3 คันกัน นะก็เอาเข้ามาดูกันเบนซ์อะไรพวกนี้ก็เอามาดูกัน นะก็ หวังว่าเดี๋ยวงี้ดีกว่าก็คาดว่าเดี๋ยวถ้ามัน ทางด้านสุขภาพมันดีขึ้นเรื่อยๆก็เดี๋ยวจะทำคลิปที่มันมี พอมีสาระหรือมาคุยกันแบบนี้บ้างนะครับแบบนี้บ้าง นะนั่งคุยกันแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิมนะครับ เผื่อมันจะไปเป็นแนวทางอะไรของใครนะครับก็อย่างที่ผมบอกเราก็ไม่ได้รู้ไปทั้งหมดนะแล้วก็ จะคุยยังไงอ่ะ มันก็แบ่งปันกันอ่ะบางเพื่อนผมดูคอมเมนต์บางคอมเมนต์บางคนก็รู้มากกว่าผมอีก ผมก็ดีผมก็ได้ความรู้ใหม่ได้ความรู้เพิ่มนะเพื่อนในช่องก็คอมเมนต์น่ารักไม่มีอะไรนะครับก็คุยกันนะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันในคอมเมนต์นั้น นะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเกี่ยวกับระบบความร้อนเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาทำเกี่ยวกับรถเก๋งให้ดูอีกทีนึงว่าทำไมรถเก๋งมันซับซ้อนกว่า ไม่เหมือนรถปิกอัพอย่างรถที่ผมใช้อยู่อย่างเนี้ยคันสตาร์ด้าเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าผมใช้มิตซูบิชิสตาร์ด้าปี96ตัวแรกๆเลยนะ คือสตาร์ด้าเนี่ยเป็นรถที่ก็เหมือนกับเป็นรถรุ่นเก่าแหละยุค90แหละ อุปกรณ์เขาก็ยังไม่เยอะเซ็นเซอร์อะไรก็ไม่ค่อยมีนะก็เป็นเครื่องสันดาปดีเซล นะมีหัวเผา ที่ใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับใช้งานง่ายดูแลง่ายแล้วก็ ไม่ค่อย พูดง่ายไม่ค่อยจุกจิกแต่ก็อย่าให้เขาขาดน้ำน้ำมันเครื่องเนี่ย รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ คุณอย่าวางใจคุณก็ดูแลเขา นะ ให้มันถี่หน่อยเพราะว่าอายุเขาเยอะเหมือนคนน่ะพอคนแก่แล้วมันอายุเยอะปุ๊บเนี่ยก็ดูแลกันดีหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวนะผมว่าต้องมี20กว่านาทีนะคุยกันมาเนี่ยอ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับรถเก๋งเผื่อ มีแฟนๆรถเก๋งเนี่ย เขาอาจจะสนใจนะครับเพราะว่ารถเก๋งเนี่ยมันจะซับซ้อนกว่า นะเพราะว่ารถเก๋งพวกอีโก้คาร์พวกเนี้ยที่มันทำออกมาเนี่ยผมก็งงใจกับมันว่าทำไมมันไม่ทำเกจวัดความร้อนมาเลยนะแต่มีวิธีแก้ ใช้เงินหลักร้อยแต่แก้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า